ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้าของเราจัดพิธีถวาย ผ้าพระกฐินพระราชทานประจำปี 2563 ที่วัดจันกระพ้อจังหวัดปทุมธานีในวันศุกร์ที่ 30 ตุลาคม 2563 สถาบันและสมาคมนักศึกษาเก่าสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ในพระบรมราชูปถัมภ์จึงขอเรียนเชิญศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบัน ตลอดจนพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ร่วมกันบริจาคเงิน เพื่อถวาย ผ้าพระกฐินพระราชทานในปีนี้ โดยบริจาคเงิน ตามช่องทางที่ปรากฏอยู่ข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็ขอให้ทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการทำบุญครั้งนี้นะครับ ถือว่าเป็นการทำบุญที่ยิ่งใหญ่นะครับ ในการที่จะร่วมกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา แล้วก็ปฏิสังขรณ์วัดนะครับ รวมทั้งพัฒนาทางด้านการศึกษาทางด้านพุทธศาสนาด้วยนะครับขอให้ทุกท่านที่ร่วมทำบุญจงประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ แล้วก็สมหวังในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการครับ